สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ที่รักทุกท่าน กับผมนายสมโภช ทำเสมอดี ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ จะขออวยพรปีใหม่ ให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ก็ผมขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ อันมีเจ้าพ่อไต่ฮงกง เจ้าพ่อทับทิม เจ้าพ่อใส่ห่วง สวย เจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมูลนิธินะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ได้มีความสุขเนื่องใน ปีใหม่ ขอความสุข ขอให้ท่าน ได้คิดอะไรสมความปรารถนา ปราศจากโรคภัยทั้งปวง แล้วก็ขอให้ท่านได้โชคดี ตลอดไปในปีใหม่นี้ครับ